สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยอยู่ในตัวอำเภอสีคิ้วมานำเสนอครับ สำหรับบริเวณนี้จะเป็นถนนสีช่องจราจรนะครับ เป็นถนนเข้าเมืองตัวสีคิ้วครับผม สำหรับบริเวณนี้จะเป็นทางเข้าที่ดินแปลงนี้นะครับ จะลงจากถนนเส้นนี้ประมาณเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นครับ สำหรับที่ดินของเราจะติดหน้าถนนเส้นนี้เลยนะครับผม บริเวณที่ดินแปลงนี้ครับจะติดทางสาธารณประโยชน์ถึงสองด้านกันเลยทีเดียวครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยครับผมเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สองร้อยสิบ ตารางวานะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งล้านหกแสน บาทยกแปลงพร้อมโอนครับผม ราคานี้เจ้าของที่บอกว่าต่อรองได้อีกนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินจะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง ห้า เมตร ส่วนด้านข้างจะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง สี่ เมตรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะมีไฟฟ้ามีประปา มีเพื่อนบ้านพร้อมแล้วนะครับผม ภายในที่ดินแปลงนี้ครับ ระดับดินจะต่ำกว่าถนนประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ สามารถมาถมเพิ่มเติมสร้างบ้านได้เลยครับ บริเวณภายในที่ดินครับผมเมื่อก่อนเคยเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ปกคลุมนะครับ เจ้าของได้มาเคลียร์พื้นที่ครับ ได้มาตัดตกแต่งนะครับ อาจจะมีกิ่งไม้ครับ วางเป็นกรองอยู่ภายในที่ดินนะครับ สามารถมาเคลียร์ออกแล้วก็ถมดินสร้างบ้านได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนครับผมมีความสะดวกมากมายในการเดินทาง หรือว่าจะมีความสะดวกในการซื้อของจับจ่ายใช้สอยนะครับผมถ้าหากท่านใดที่ต้องการที่ดินปลูกบ้านอยู่อาศัยในตัวอำเภอสีคิ้วครับ มาชมที่ดินแปลงนี้ได้เลยครับ หากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับท่านใดครับที่ยังไม่เคยมาจังหวัดนครราชสีมา หรือยังไม่เคยมาตัวอำเภอสีคิ้วนะครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปชมครับ ในตัวอำเภอสีคิ้วนะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ บริเวณตอนนี้นะครับผมจะมีงานฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีของเจ้าพ่อพญาสีเขี้ยวนะครับ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจสามารถมาดูที่ดินแล้วก็มาเที่ยวงานได้เลยนะครับผม สำหรับช่วงบริเวณตรงนี้ครับ จะเป็นตลาดสดสุขาภิบาลตลาดหนึ่งตลาดสองของตัวอำเภอสีคิ้วครับ ตัวอำเภอสีคิ้วจะมีตลาดสดถึงสามตลาดเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ จะตั้งอยู่ที่เทศบาลสีคิ้วซอย สิบเจ็ด ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ดินแปลงนี้รูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยนะครับ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ทิศเหนือและทิศใต้กว้าง ยี่สิบ เมตร ทิศตะวันออกกว้าง สี่สิบสาม เมตร ส่วนทางด้านทิศตะวันตกกว้าง สี่สิบ เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง เมตรนะครับผม ถนนคอนกรีตติดทางด้านทิศเหนือและทางทิศตะวันตกนะครับผม เส้นหลักจะทางทิศเหนือนะครับ สามารถปลูกบ้านอยู่อาศัยหันหน้าไปทางทิศเหนือได้เลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ใกล้ถนนสี่เลนเข้าเมืองสีคิ้ว สามร้อย เมตร ใกล้ปั๊มน้ำมันบางจาก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านหมูกระทะ บริษัท ร้านค้า หรือว่าคลินิกเพียงแค่ สามร้อย เมตรครับ ส่วนจะเป็นตลาดสดสุขาภิบาล สถานที่ราชการ บิ๊กซี โรงพยาบาล โลตัสใหญ่นะครับ ไม่เกิน สอง กิโลเมตรครับผม และที่ดินแปลงนี้จะห่างจากวัดสรพงษ์ชาตรีเพียงแค่ สี่ กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราช สี่สิบหก กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับผม สำหรับบริเวณตรงนี้จะเป็นตลาดใหม่นะครับ ตลาดหัวสะพานหนึ่งของอำเภอสีคิ้วครับผม สำหรับตัวเมืองสีคิ้วจะเป็นตัวเมืองที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผม แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีเยอะแล้วก็ครบครันมากๆครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ